สวัสดีจ้ามื้อนี้ SawEsanBanthung เนาะจ้าก็สิมาแนะนำอีกหนึ่งเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเฮาสิมายำปลากระป๋อง อันดับแรกเนาะจ้าเดี๋ยวเฮาสิใส่อันนี้จะเป็นหัวหอมแดงที่เฮาหั่นไว้นะจ้า เฮาสิใส่ลงไป ราดลงไปเลยจ้า หอมหัวแดงจ้า อันนี้นะจ้าก็สิเป็นบักนาวตะไคร้ซอยใบมะกรูดซอยจ้าเดี๋ยวเฮาสิบีบน้ำบักนาวน่ะลงไปก่อน ราดลงไปเลยนะจ้า ผู้ใดมักเปรี้ยวก็แล้วแต่ตามใจเนาะจ้า นี่จ้าหลังจากนั้นก็ตามด้วย ใบมะกรูดซอยนะจ้า ตะไคร้ซอยจ้า มักเครื่องเทศหลายก็ใส่ลงไปหลายๆเลยนะจ้า นี่จ้า นี่จ้าตบท้ายเพิ่มสีสันด้วยพริกเฮาหั่นซอยจ้า เพิ่มรสชาติอีกนึงนึงเนาะจ้า เฮาก็ ราดน้ำปลาไป พริกสดนี่เนาะจ้าผู้ใดอยากจะใส่เป็นพริกป่นก็ได้ อันนี้ก็แซ่บได้คือกันซ้ำนี่จ้ายำปลากระป๋องสูตร SawEsanBanthung แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟจ้า